เพื่อผิวดูฉ่ำน้ำ glow สวยนะคะ พร้อมคุณค่านะคะของสาสาหร่ายทะเลน้ำลึกน้ำลึก ที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ และแร่ธาตุนะคะผสานความหอมนะคะ เย็นสด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทกันนะคะ และวันนี้นะคะหลายๆคนน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ ทุกคนก็ช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แสงแดดมลภาวะต่างๆนะคะ แต่เราเนี่ยก็ไม่อยากให้ผิวของเราเนี่ยเสียโทรมใช่ปะล่ะเออ วันนี้นะคะไบร์ทก็เลยมี item นะคะ ที่อยากจะมาแนะนำนะคะ ที่เป็น item บำรุงผิวกายนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์มากในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์เขากลิ่นนะคะ มีความแบบโอ้ยอบอวลสุดๆอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ subscribe กันอีกนะจ๊ะ ถ้ากดครบแล้วเนี่ย ไปเริ่มกันเลยค่ะ และ item ที่ไบร์ทอยากจะมาบอกต่อทุกคนนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Citra Thai Aura Perfume Body Gel นะคะทุกคนนี่ อันนี้เนี่ยเป็นขนาดรูปแบบซองมีวางขายในเซเว่นก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง กลิ่นนะคะ ก็ราคาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จาก ยี่สิบเก้า บาทลดเหลือซองละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะไบร์ทก็เลยรีบไปสอยมาค่ะเพราะว่าอยากแบบเอออยาก คือเป็นคนชอบมีความแบบเนื้อเจลใสอะไรอย่างเงี้ย อย่าง Citra ที่แบบเป็นคอลเลกชันรุ่นพีชอะไรเงี้ยไบร์ทก็ชอบเนื้อแบบนั้นอยู่แล้วนะ เพราะแล้วแบบ คือจะพูดยังไงดีอ่ะล่าสุดสลอนแล้ว คือด้วยความที่ว่าเนื้อตัวเนี้ยเขาอะค่ะ มันมีความแบบเป็นเนื้อเจลใสใช่ไหมมันก็ยิ่งตอบโจทย์สำหรับช่วงสภาพอากาศช่วงนี้มากนะคะ ทุกคน ถ้าทาเป็นครีมแบบเหนียวเหนียวเนื้อหนักก็คงไม่ไหวถูกไหม แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นมาในรูปแบบซองอย่างที่เบสบอกไปมีวางขายในเซเว่นนะคะ แต่ถ้าใครอยากจุใจมากๆเนี่ยเขาก็มีเป็นแบบหลอดนะคะ แล้วก็จะมีอีกกลิ่นหนึ่งด้วยเนาะ แต่จำไม่ได้ว่านั้นเป็นกลิ่นอะไรแบบน่าจะออกทางชมพูใสๆหน่อย แต่อันนี้จะมีความชมพูอมม่วง เป็นกลิ่นแบบอะกุหลาบหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีความแบบ อีกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ทาพร้อมกันนะคะ อย่างละฝั่งอย่างละข้างกันเลยดีกว่าว่าแต่ละกลิ่นเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยเจ้าตัวน้องชมพูตัวนี้กันก่อนนะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Double นะคะ Delight Rose เนาะ Inspiration มาจากเชียงใหม่นะคะทุกคน อ่า คือคอลเลกชันรุ่นนี้นะคะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเป็นสถานที่เนาะ อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่ ชายเมียงเชียงใหม่นะจ๊ะ มา เนื้อเขามีความแบบเป็นเจลใสๆเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวจะให้ดู ไหลแล้วนะจ๊ะล่าสุด ขอดมกลิ่นหน่อย ตัวของที่เป็น inspiration มาจากเชียงใหม่อะค่ะทุกคนเนาะ ก็มีความแบบกุหลาบหอมๆ เป็นผู้หญิงแบบหวานๆ แต่ว่าเป็นกุหลาบแบบ กุหลาบธรรมชาติอะทุกคน มันเป็นกุหลาบแบบกลิ่นสบายกลิ่นหอมเลยนะ ซึ่งปกติแล้วอะขอพูดตรงนี้เลยเป็นคนไม่ค่อยชอบกลิ่นกุหลาบสักเท่าไหร่ คือแบบอาจจะไม่อินหรือเปล่า แต่ว่าพอเป็นตัวเนี้ยเป็นรู้สึกว่ามันดูแบบ fresh ดีนะ มันหอมอะเออคือมันอยากดมเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวเปิดลิปอีกล่าสุด กลิ่นหอมนะตัวนี้เขาบอกว่าเพื่อผิวดู bright กระจ่างใสหอมนานตลอดวันนะคะ สามสิบมิลลิลิตร นะจ๊ะอันนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาเคลมว่าตัวนี้นะคะเขาเป็น Citra Thai Aura Perfume Body Gel นะคะคือเจลน้ำหอมบำรุงผิวกายนะคะทุกคนสูตรเนื้อบางเบานะคะที่มีส่วนผสมนะคะจากธรรมชาติของไทยและมีวิตามิน บี สาม นะคะเพื่อให้ผิวนะคะดูกระจ่างใสแล้วก็มีออร่านั่นเองเนาะก็ คำเคลมด้านหลังคล้ายๆกันเลยนะทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยอ่ะคำเคลมไม่เหมือนกันแล้วด้านหลังเขาบอกว่าสูตรนี้นะคะเป็นเพื่อนะคะผิว bright กระจ่างใสนะคะพร้อมความหอมนะคะชวนหลงไหลนะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากดอกกุหลาบ Double Delight ซึ่งเลื่องลือว่าเป็นหนึ่งในพันดอกกุหลาบที่หอมที่สุดนั่นเองโอ้โห ปังมากแม่เอาไงก่อน แต่ว่าหอมนะอันนี้ทุกคนถ้าใครชอบแบบกลิ่นหอมๆหวานๆความกุหลาบหน่อยอ่ะอันนี้ก็ได้นะจ๊ะหอมนะหอมอันถัดไปนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Deep ซี แอล จี นะคะทุกคนได้ inspiration มาจากกระบี่นะคะทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรนะคะเพื่อผิวดูฉ่ำน้ำ glow สวยนะคะพร้อมคุณค่านะคะของสาสาหร่ายทะเลน้ำลึกน้ำลึก ที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะและแร่ธาตุนะคะผสานความหอมนะคะเย็นสดชื่นสบายนะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจนะคะจากกลิ่นอายของคลื่นทะเลเฮ้ยคือแปลว่ามันแปลกมากเลยนะไอ้กลิ่นอะไรแบบ แบบเนี้ยเออน่าสนใจอันนี้กลิ่นน่าสนใจทุกคนตัวนี้ก็จะมีความแบบว่าเขาเคลมหลักๆว่าผิวดู glow ฉ่ำน้ำนะหอมนานตลอดทั้งวันแต่อันนี้ก็จะเป็นผิวกระจ่างใสดู bright ตลอดทั้งวันอะเดี๋ยวเรามาลองดมขอดมหน่อยว่าเจ้าตัวแบบเออ ตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นไงแต่สีฟ้ามีความน่าสนใจมากเลยอะทุกคน อ่ะ เนื้อเหมือนกันนะคะ เฮ้ยแต่ เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นดู fresh มาก หอมอะมันมีความหอมแบบ อืมเหมือนที่เขาแบบ คิดมาเลยอะทุกคน คือดมแล้วสดชื่นอะอันเนี้ยดมแล้วแบบสดชื่นมากรู้สึกเหมือนแบบอยู่ท่ามกลางความธรรมชาติแบบมากๆหอมนะอันนี้ชอบอะชอบอันนี้นะถ้าพูดว่าชอบอันไหนมากกว่ากันเนี่ยจะชอบอันนี้มากกว่าเขารู้สึกว่าเออมันหอมมากเลยอะ หอมแบบเริ่มดมไม่ได้ด้วยอันเนี้ยบอกเลยถ้าใครได้ลองใช้แล้วลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าชอบกลิ่นไหนสูตรไหนนะจ๊ะแต่อีกสูตรหนึ่งที่เป็นแบบ ขวดอะทุกคนคือเขาไม่มีวางขายแบบเป็นซองในเซเว่นเนาะก็น่าจะมีครบให้ทั้งสามสูตรเลยจะได้จบๆนะคะว่าอยากก็อยากดมอีกกลิ่นหนึ่งเนาะ อันนี้หอมมากหอมหอมหอมสำหรับวันนี้นะคะบายนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าใครนะคะอยากไปทำคลิปรีวิวตอนไหนเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาในใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะจ๊ะจะพยายามทยอยตอบทุกคอมเมนต์นะยังไงขอตัวลาไปก่อนละจ้าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ